สวัสดีค่ะ อยู่กับไก่และ Chicken Life ในวันนี้นะคะ เราจะมาทำน้ำยาเห็ดกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะล้างเห็ดนางฟ้ากับกระชายนะคะ ให้สะอาดเลยนะคะ ใส่หางกะทิลงในโถปั่นนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เห็ดนางฟ้ากับกระชายลงไปค่ะ ปั่นให้ละเอียดพักไว้ก่อนค่ะ วันนี้ที่ไก่ทำนะคะ เราใช้หม้อเบอร์ 32 ค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงส้มลงไปค่ะ ผัดให้พริกแกงนะคะ ละลายกับ หัวกะทินะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเติมหางกะทิบางส่วนค่ะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เราจะทำจนกว่าจะหมดเห็ดกับกระชายนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอา เห็ดนางฟ้าที่เราปั่นไว้นะคะ เทใส่ลงในหม้อแกงเลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ค่อยๆปรุงค่อยๆชิมนะคะ อันนี้คือปลาร้าที่ทำจากถั่วเหลืองนะคะ ก็ใส่ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะโดยประมาณค่ะ ไก่จะทยอยนะคะ แบ่งใส่ 2 ช้อนโต๊ะก่อน แล้วก็ชิมนะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่พอใจเนี่ยก็เราจะใส่เพิ่มค่ะ เมื่อรสชาติเราได้แล้วนะคะ ก็จะใส่กระชายผ่าสีลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เคี่ยวต่ออีกประมาณถึงครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พอดีวันนี้นะคะ มีจัดชุดออเดอร์ด้วยนะคะ ตามลูกค้าสั่งมาค่ะ เดี๋ยวเราจัดของเสร็จแล้วก็จะไปส่งลูกค้าแล้วค่ะ ก่อนไปก็ต้องแวะเติมพลังกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจิมขนมจีนน้ำยาไปพร้อมๆกันค่ะ อันนี้ก็คือน้ำยาขนมจีนของเรานั่นเอง นี่นะคะ เรากินน้ำยาข้าวก่อน มีข้าวมีน้ำยานะคะแล้วมีไข่เจียวด้วย ส่วนในจานนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน มีใครชอบทานข้าวกับน้ำยาบ้างคะ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็พอทานได้ค่ะ วันนี้ก็เลยลองทานกับข้าวดูด้วยนะคะ แล้วก็ทานกับขนมจีนด้วยนะคะ 2 จานเลยวันนี้ เส้น ไม่ได้แล้วหนึ่งคำ เติมน้ำยามาอีกนะคะ ดูเนื้อสัมผัสสิแบบ เนี่ย น่ากินไหมล่ะมันข้นจริงๆเลยนะ อร่อยมาก ห่างหายกันไปนานเหมือนกันนะคะ แต่ก็หวังว่าขนมจีนน้ำยาเห็ดนะคะจะช่วยเยียวยากันทุกสิ่งเนาะ
มาเข้าสู่โหมดกินจริงจังนะ
เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้รีบไปส่งออเดอร์ให้กับลูกค้าก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ